อาครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับรายการ SQC Cast Gaming นะครับ ในเกม FIFA Online สาม ในโหมดของบอทนะครับ อ่า มา พร้อมละ
สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่เกมการแข่งขันใน
มา ว่าเสียงหน่อยได้ไหม
มีผมเรศรพึ่งยามาพร้อมกับคุณเวียงศักดิ์นินกัดนะครับ
แหม ได้แล้วครับ
เออคุณเวียงศักดิ์ครับมาช่วงท้ายฤดูกาลแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มา ดู
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของบิ๊กแมตช์นะครับ
เจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ
ผมรู้สึกตื่นเต้นกับเกมในวันนี้มากเลยครับ
สุราษฎร์
คริสเตียโนโรนัลโด
รถดักสภารอก
เป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมมาก
ผมตีบูสเก็ตบวกห้าแตกนะครับ แล้วก็ไป ตีเจราร์ดบวกสามแม่งแตกอีกอีก
อันโตนิโอดินาตาเล่
แล้วก็ ตีบวกสองเสือกติดเชี่ย
ยิงได้ดีมากเขาฉวยโอกาสทำได้อย่างสวยงามแม่นเหลือเกินครับ
โอ้โหแล้วก็เข้าแล้วบอล <laughs>
เข้ามุมประตูครับ
เหลือแค่คนเดียวอย่างนั้น
อ๋อใครทักเฟซมา
โดนโต้กลับมาแล้วเขาน่าจะสกัดได้แต่ว่าเขาทำไม่ได้ปล่อยให้หลุดเข้าไปก็ไม่มีเหลือแล้ว
ช่างแม่งค่อยตอบ
ผลออกมาล่าสุด หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ครับ
ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไม่ใช่กากากนะ
คาสโตร
ครัสโต อินเตอร์เล่ เบียดแย่งไป
เซคิโอ อาเกโล
ผมตีกุลบวกสองนะครับ บวกผมตีบวกสองตั้งสองครั้งแม่งไม่ติดเลย
ยิงได้ยอดเยี่ยมมากโก
มาตีครั้งที่สามอ่ะ ติดเลย
เขายิงลูกนี้บอลนั้นซุกเข้าตาข่ายครับ
จ้าแล้วก็เข้าไปอีกแล้ว
ผู้รักษาประตูหมดโอกาสครับ
พวกเขาอารมณ์เสียเมื่อถูกตัดบอลได้แล้วก็ถูกโต้กลับ อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ยับแน่มึงเลเวอร์คูเซ่น
คราวนี้ไม่รอดโดนลงโทษอีกแล้ว
และก็เป็นสองต่อศูนย์ครับ
ซับ โอ้โห เทพ
ซอนฮึงมิน
ซอนฮึงมิน
ริคาโดคาวาโยเข้าไปครับแข็งแกร่ง
ซอนฮึงมิน เอ้า ใส่ไปเมซุตโอซิล
โอซิล
โอซิล
ฝีมือล้วนๆเลยนะครับการเล่นของนักเตะคนนี้ เอาละครับทุ่มเข้ามา ริคาโดคาวันโย
บอโย ว้ายคาบอโย
นั่นแหละครับที่หยุดเกมรุก
ลาลาน เสียบ อุ้ย ไม่โดนเชี่ย สเมล เบียด
สเตฟานคีสลิง
สเตฟานคริสลิง
คริสเตียโนโรนัลโด
โรนโด
สตีเฟนเจอราร์ด
เจราร์ด
อ่านเกมขาดนะครับแล้วก็ตัดบอลออกไปได้ กองหลังป้องกันไม่ดีครับเขาหลุดไปแล้วครับ
เคมลี่
คริสเตียโนโรนัลโด
โรนโด
โอซิล
โอซิล จ่ายบอลหลุดครับโอ้โห
เอาละครับเป็นโอกาสที่จะได้เล่นเกม
ไม่ล้ำด้วย
โอ้โห
บัน
ได้จังหวะซัดประตูครับก็ได้ไปแล้วประตูหนึ่งครับเกือบจะทำประตูที่สองครับ
เฮ้ยไม่เข้าเชี่ย
เขามั่นใจมากครับว่าจะยิงได้และก็ใกล้เคียงครับ
มาราน
ยังอยู่ในการครอบครองบอลครับหลังจากที่เปิดบอลขึ้นไป
อืม ฟาเบลโคนฮาว โคเอนทาว โคเอนทาว
และเขาเห็นตำแหน่งของผู้รักษาประตูครับเขายิงดีครับ
กุน โอ้ ยแม่ง
แต่ว่ามันหลุดกรอบ
ทำไมนะ โขกไป
กุนเกโร
กุนนาเกโร
คาสโตร
คาสโต
สเตฟานคีสลิง
สเตฟานอุ้ยลอยเลยเชี่ย เสียแบบเนี้ยโอ้โห
อ่าได้ฟรีคิกนะครับ
โอ้ย ว่าวารานแม่งโดนเรื่องว่ะ
เดอะสินให้ใบเหลืองครับ
โอ้ เสียแม่งลอยเลย เจรา
สตีเฟนเจอราร์ดโอ้ยเข้าบอลดีครับบอลหลุดแล้วใครได้
ไอ้ไม่ใช่ผิดคน ใครได้ คีดลิงเฮ้ยจุดโทษไม่นะเฮ้ยเออ อ้า
จุดโทษ
จุดโทษเชี่ยไม่เป็นไรเซฟได้อยู่แล้ว ขอให้บอก สายดีกว่า เอา
แล้วแล้ว
มืออาชีพไม่น่าพลาดแบบนี้เลยครับ
ก็มาถึงช่วงครึ่งแรกครับ
ยิงคำคัน เชี่
เอาละครับอยากจะทราบว่าคุณทั้งหมดคิดยังไงกับเกมนี้ถ้าย้อนหลังไปดูครึ่งแรก
ย มันกล้ากว่าเลเวอร์คูเซ่น คิดว่าจะเก่ง เฮ้ย
ใช่สิ่งที่พวกเราได้คาดการณ์กันเอาไว้หรือไม่ครับ
คุณ
ผมคิดว่าใช่อย่างแน่นอนเลยนะครับทีมที่เหนือกว่าก่อนแข่งถล่มซะยับ
มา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 
โอซิล
โอเซล
สตีเฟนเจอราร์ด
เจรานโอ้โหลุ้นเลยจ่ายลูกนี้คมจริงจริงจริง
โอกาสที่ชัดเจนมากครับผู้รักษาประตูต้องมาครับ
คมจริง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  เสโคกุลซับและปัน
ตัดสินใจยิงเขาเซฟได้อีกแล้วนะครับแต่บอลยังไม่ออกครับ
โอ้โหปลายมือ อ่าแต่บอลพลาด กูก็พลาดด้วย
สเตฟานคีสลิง
สเตฟานคิสลิง
อืมผมคิดว่าแฟนบอลคงจะงงนะครับว่าล้ำหน้าครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าอีกแล้วครับ
ลำหน้า
จังหวะนี้ยืนล้ำหน้าอยู่ก่อนแล้ว
บล็อกที่หน้าประตูครับได้บอลคืนมาแล้ว
ฝับ สตีเฟนเจราร์ดใจแม่งเซคเวอร์เกโลกุล
ทางสะดวกแล้ว
เอาไง ออกมาชิป
ยิงไม่โด่งพอนะครับผู้รักษาประตูก็สามารถจะจัดการจังหวะนี้ได้ครับ
อือหือแม่ง ปัดได้
ให้เต็มสิบสำหรับความพยายามนะครับ ว่าใกล้เคียงมากๆ
เปิดคอนเนอร์ วาลานเอาไอ้เหี้ย
วาราน มีพื้นที่ให้เล่นแล้วครับตอนนี้บอลกระทบคาน
ยิงโอ้ยชนคาน กล้องหลังแล้วเนี่ย วาลาน
ผ่านบอลง่ายๆนะครับแล้วแม่นยำครับ
ล้ำเปล่า ไม่ล้ำ
ออกหลังไปครับตั้งเตะครับ
เปิดเชียร์มาก เปิดได้เชียร์มาก วาลานมงออกมา
สตีเฟนเจอราร์ด
เซฟิเจราร์ด
คริสเตียโนโรนัลโด
โรนโด สับ
ประสานงานกันได้ดีครับจังหวะนี้ทักษะยอดเยี่ยมเป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมมาก
โอ้โหคุณมุนหลอก อุ้ยจาน เตะได้ออกทุ่ม
นี่เป็นการโจมตีด้วยการทุ่มครับ
สตีเฟนเจราร์ด อ้าวแฟมิลี่
ฟรามินี
เนี่ย
วารานวอเตอร์ซามูเอล
โบเตอร์ซามูเอลแม่งจ่ายพาละ
อ่านเกมขาดจริงๆครับแล้วก็ดักเอาไว้อย่างยอดเยี่ยมครับ
ไม่เป็นไรมันไม่ใช่แรงกิ้ง ถ้าแรงกิ้งนะ
วิ่งได้ดีครับแล้วจะเจอกับกองหลังครับจังหวะนี้ออกครับจะเป็นลูกทุ่ม
เอาบักบักบัก ซามูเอลวิ่ง
คาสโตร ไซมอนโลเฟส
เซโก้กุล
เขาพยายามหลอกคู่แข่งครับเล่นอย่างชาญฉลาดครับ
โอ้โหแทง
เวลาใกล้จะหมดแล้ว
ก็บิวเลยเชีย
ผู้ตัดสินดูนาฬิกาครับและนี่เป็นจังหวะที่เขาเป่าให้ฟรีคิก สตีเฟนเจอราร์ดเซคิโออาเกโล
เจราร์ด เซโคอาเกโล ยิง
ดูแล้วหิวกระหายในการยิงประตูจริงๆนะครับ
ข้ามกัน โอ้ไม
ได้ไปหนึ่งแล้วครับตอนนี้ความมั่นใจมาครับ
่ มันเดอะฟักเกอร์
การอีก
เกมในวันนี้ถือว่าเขาเน้นมากเลยครับ
อะ เฮ้ย
สตีเฟนเจอราร์ด สเตฟานคริสลิงเข้าบอลได้แล้วก็ได้ฟรีคิกครับ
เสียงอะไรวะเมื่อกี้
พวกเขาเล่นเกมจังหวะนี้จากฟรีคิกเลยครับ
ฟอร์บิโอคูนทาว
แล้วผู้ตัดสินก็ให้เป็นลูกตั้งเตะครับ
ฟาวอีกแล้ว ฟาวอีกแล้ว บ๊อบ อินาเล่ ส่งให้เซโก้กุล
คุณอาเกโร จบที่ สองศูนย์
หมด
ครับ
เวลา
พวกเขาบีบให้คู่แข่งเล่นยากมากแล้วก็จัดการยิงประตูได้
จบเกม บอรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปสองประตูต่อศูนย์
ผมคิดว่าการป้องกันของพวกเขาดีมากคุณอดิศร
อ่าจบ
ไม่เสียแล้วลุ้นประตูหนึ่งลูก
การแข่งขันกับบอทไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เป็นเกมที่น่ามหัศจรรย์ใจจริงๆ